สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรครับแน่นอนนะครับว่ามันก็เริ่มมาเนิ่นนานแล้วล่ะแต่ว่าคือมันก็อาจจะมีการขัดแย้งในกลุ่มแคบๆในไม่ได้ถึงกับวงกว้างขนาดนั้น แต่ว่ามันก็มีมาเรื่อยครับ แต่เรื่องของเรื่องนะครับก็คือก่อนซีเกมอย่างที่เราทราบมีผู้หลักผู้ใหญ่ของเขาเนี่ยพูดถึงเรื่องกุนขแมร์เป็นต้นตำรับมวยไทยเท่านั้นแหละครับโอ้โห ความขัดแย้งบานปลายแล้วก็รับรู้กันในวงกว้างมากๆ เกิดความรู้สึกไม่ชอบใจกันโดยเฉพาะทางฝั่งนายจ้างไทยนะครับ รวมไปถึงคนไทยก็รู้สึกว่า เวลาเห็นคนต่างด้าวเขมรเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะครับ จากตรงนี้แน่นอนครับจบซีเกมไปแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังมีการปะทะกันอย่างเนืองๆคือช่วงซีเกมเนี่ยก็อาจจะพูดถึงเรื่องการเคลมน้อยหน่อยแต่ว่าอาจจะเป็นการบลัฟกันเรื่องของกีฬา พอจบเรื่องของกีฬานะครับ ก็มากลับมาเคลมมาว่ากันหรือว่าอะไรกันต่อ ก็ดูแล้วไม่น่าจะอยู่กัน <laughs> ไม่คือไม่น่าจะอยู่กันได้อย่างเงียบๆน่าจะปะทะกันไปอย่างนี้แหละเรื่องของเรื่องนะครับก็คือทางฝั่งไทยก็มองว่าคุณมาหาเรื่อง ส่วนฝั่งของเขมรก็มองว่าไทยเนี่ยเหมือนไปบูลลี่นะครับไปเหยียดไปอะไรว่าเขานู่นนี่นั่น คือต้องบอกว่ารวมๆเนี่ยเราไม่ได้เริ่มนะครับเขาเริ่มก่อน เราพยายามชี้แจงเขาก็ไม่ฟังแล้วก็เล่นแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยมีการว่ากับโต้ตอบกันไปมานะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าเรื่องของเรื่องคือหลังจากนั้นมันก็มีประเด็นที่ชาวกัมพูชามันก็มีแบบว่าขัดแย้งกับคนไทย ในประเทศไทยนะครับเขามาเนี่ยรวมไปถึงเรื่องของการที่เขามาวิวาทกันเอง เราก็รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วล่ะแล้วยิ่งทางโซเชียลของกัมพูชามาเปิดประเด็นอะไรแบบนี้ก็มองหลายคนก็มองว่ามันจะทำให้คนเขมรหรือคนกัมพูชาที่อยู่ในไทยไม่ว่าจะลักลอบหรือว่าจะมาแบบถูกกฎหมายนะครับ จะอยู่ยากขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะคนไทยก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยปลอดภัยแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าคนเขมรเนี่ยมีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า <laughs> หรือแม้กระทั่งนายจ้างนะครับก็รู้สึกว่าไม่กล้าเหมือนกัน อาจจะไม่กล้าจ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่างที่บอกเราไม่รู้ว่าคิดอะไร มันก็เลยเรียกว่าเป็นผลที่แย่ลงแย่ลงไปเรื่อยๆ เมื่อทางฝั่งกัมพูชายังเล่นไม่เลิกในโซเชียลนะครับ สิ่งที่เป็นผลกระทบเลยเต็มๆเลยก็ไปตกอยู่กับทางคนกัมพูชา ซึ่งอาจจะเป็นแรงงานหรืออาจจะอยู่แบบผิดกฎหมายก็ตาม ซึ่งอาศัยในไทยนี่แหละ โดนไปเต็มๆนะครับ คนกัมพูชาที่อยู่ในกัมพูชาเองอาจจะไม่รู้เรื่อง แต่ว่าคนกัมพูชาที่ทำงานในไทยเนี่ยโดนเต็มๆนะครับ ยิ่งโดนเขม่นแล้วก็โดนอคติอะไรต่างๆ นานา มันก็อาจจะมีคนดีบ้างแหละ แล้วก็อาจจะมีคนไม่ดีบ้างเหมือนกัน แล้วคนกัมพูชาบางคนที่อยู่ในไทยนะครับแหมใช้เน็ตไว้แล้วก็โพสอะไรต่างๆ นานาในโซเชียลโพสไปบ้าง โดนยกเลิกการจ้างไปบ้าง โดนไล่ออกไปบ้าง คือถ้ารู้นะครับว่าตัวตนอยู่ตรงไหนอะไรไงเนี่ยโดนแน่นอน ก็เรียกว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะวนอยู่อย่างนี้ครับก็คือโซเชียลกัมพูชาก็คงไม่หยุดก็คงจะโพสต์ต่อไป คนกัมพูชาที่อยู่ในไทยก็ได้รับผลเต็มๆยิ่งคนกัมพูชาได้รับผลนะครับโซเชียลกัมพูชาก็อาจจะยิ่งโกรธแค้นก็ยังโพสต์ต่อ ยิ่งโพสต์ต่อไปเรื่อยๆนะครับมันก็วนไปอีกว่าคนกัมพูชาเนี่ยก็โดนอีกอาจจะโดนเลิกจ้างหรืออะไรก็ตาม ก็เป็นไปตามนั้นนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย ทางที่ดีน่าจะหยุดดีกว่า เพราะว่าคนที่ได้รับผลกระทบก็คือคนกัมพูชาที่อยู่ในไทยและถ้าเกิดว่าโดนผลักดันกลับเข้าไปในประเทศมากๆนะครับ ก็ไปแย่งงานกับคนกัมพูชาที่อยู่ในกัมพูชาเองนั่นแหละ มันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับ ดีไม่ดี ถ้าเกิดว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยออกมาออกนโยบายมาว่าไม่รับคนกัมพูชาแล้วล่ะ อาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ปลอดภัยเนี่ยแบบนี้ครับ งานจะเข้าเต็มๆ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ